คือแผ่นดินที่หล่อลอยบารมีจักรีวงศ์
มหิตราธิเบศรรามาธิบดี
ไปไหว้รัชกาลที่ 1กันก่อน
ที่สะพานพุทธที่นี่กับขอกลับ
ขอกับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสามารถจองทัวร์ทองทริปนะผ่านรายการ
ใช่
Destination Trip ผ่าน Facebook ของเราได้นะคะเลยนะคะรับแค่ 30 ท่านเท่านั้นนะคะ เดินทางวันที่เท่าไหร่คะ
17
ตลาดอัมพวากันมาเนาะเพราะว่าที่นี่อยู่ใกล้กับอัมพวาด้วย
ใช่ ฮะ
อีเหนา
ถ้าจะไม่ผิดใช่
อีเหนา
อะไรนะ
อีเหนาใช่เป็นวัน
เอา
ธงชาติไทยจากผืนเป็นผืนแดงเนี่ยให้เป็นรูปช้างเนี่ยอยู่ในวงจักร
อย่างเงี้ยก็เหมาะเนาะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็ให้ผู้ชมทางบ้านก็
อาจารย์ดูด้วยศาสตร์อะไรนะคะ ใช่ หรืออีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าศาสตร์แม่มด
ที่นี่นะมีการสร้างขึ้นเพื่อฉลองเขาเรียกว่าฉลองสมโภชพระ
ครับสำหรับพระราชกรณียกิจนะครับในรัชกาลที่3พระองค์ท่านได้ทำการค้าขายเกี่ยวถูกขนานนามว่าเจ้าสัว
อ่าฮะ
นะฮะ
มาสัมพุทธเจ้าอยู่นะคะ สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านมีดำริอยากจะให้สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นชั้นนี้เป็นที่สวดมนต์ชั้นนี้เป็นที่นั่งสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะคะซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยคือทำออกมาได้อย่างเขาเรียกว่าแล้วก็นิทรรศการแล้วก็โลหะปราสาทเนี่ยอยู่ที่ 20 บาทนะคะ
ก็จะมีร้านค้าซึ่งขายพวกวัตถุมงคลเกี่ยวกับ
ใช่สำเร็จไปแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมให้คุณพี่มุกนะคะ ขออนุญาตเปิดด้วยปกติยังไม่เคยดูแบบลูกแก้วอุบัติเหตุ คน
บอกไปแล้วใช่ไหม
ว่า
ว่าความเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการหมุนเวียนเหมือนกับใคร่ครวญเหมือนกับปัญหาเดิมๆนะของคนวันจันทร์นะเราจะได้เจอกับเราสองคนคุณจะได้ดูดวงด้วยได้เสริมดวงด้วย แล้วก็ได้ปัดเป่าพลังงานที่ไม่ดีออกไปด้วย
เรียกว่าแก้ไขทุกอย่างในร่างกายพลังงานด้านลบเสริมพลังงานด้านบวกขึ้นนะคะ
ใช่